เอาตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เท่าไหร่คะ
ตัวนี้120ครับ
สแกนจ่ายนะคะ
ใส่ถุงให้นะครับ นี่ครับ
เออ เฮียคะ ไม่เอาแล้วค่ะ พอดีว่าเงินในบัญชีไม่พอ
ฮะ เงิน120ไม่มีแล้วมาเดินตลาดได้ยังไง แล้วถ้าเกิดฉันจมน้ำขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ ไปเลยจะไปไหนก็ไปคนอะไรก็ไม่รู้
ถ้ายังไม่จ่ายค่าเช่า ก็เตรียมตัวขนของย้ายออกไปเลย
โอ้ย โอ้ยภาพโคตรสวย เนี่ยเจ๋งขึ้นขึ้นแพง ขึ้นขึ้นลง โอ้ย จริงจริง
พี่คิว
ฮะ
เงินที่ฉันใส่ไว้ในซองเนี้ยหายไปไหนหมด
พี่เอาไปซื้อเลนแล้วก็ซื้อโดรนมาใหม่อ่ะหมดแล้วอ่ะ สี มาดูนี่ดินี่ดูโดรนตัวนี้นี่โคตรเจ๋งเลยภาพโคตรสวยดูดิ
พี่คิว พี่เอาเงินค่าเช่าเนี่ยไปซื้อกล้องซื้อเลนส์ได้ยังไง ตอนเนี้ยเราไม่มีเงินแล้วนะพรุ่งนี้เราต้องจ่ายค่าเช่าเราจะไปเอาเงินมาจากที่ไหน
เลิกบ่นได้แล้วสิ เดี๋ยวพี่ก็ได้เป็นช่างภาพแล้วเนี่ยเพราะถึงเวลานั้นอ่ะพี่ก็มีเงินแล้วพี่ก็เลี้ยงซีได้แล้ว
พี่คิว ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่ก็อยู่กับกล้องบ้าๆของพี่ไปก็แล้วกัน ฮัลโหลค่ะ
ซี วันนี้เธอจะมาทำงานหรือเปล่าเนี่ย
ไปค่ะไปเดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้นะคะ
โอเค สี นี่กะเพราไก่ไข่ดาว แล้วก็ผัดผัก ฉันเอาใส่กล่องให้เธอแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
สี สี สีเธอเป็นอะไรอะสี
เป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นหรือยัง
คุณหมอคะ ฉัน น่าจะทำงานเหนื่อยไปอะค่ะ ฉันไม่นอนโรงพยาบาลนะคะ
คนไข้คะ ถึงคุณจะทำงานเหนื่อย แต่คุณก็ต้องพักบ้างนะคะ เพราะต่อไปนี้คุณเป็นแม่คนแล้วนะคะ ต่อไปคุณจะทำอะไรก็ระมัดระวังบ้างนะคะ เพราะว่าอาจจะกระทบกระเทือนต่อลูกในท้องของคุณได้ค่ะ นี่ค่ะ ผลอัลตราซาวด์ งั้นคุณหมอขอตัวก่อนนะคะ
โอ้ย นะ แสงมันสวยดีเว้ย สี เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ มา ยิ้มหน่อยเร็วหนึ่งสองสาม ยิ้มหน่อยซีมาหนึ่งสองสาม ไม่ยิ้มเลยอ่ะซีมาเร็วมาหันหน้ามาหน่อยแล้วหนึ่งสอง
ไม่ถ่าย
ซีเป็นไรอ่ะ ปกติ ซีชอบให้พี่ถ่ายรูปให้ไม่ใช่เหรอ
ก็บอกว่าไม่ถ่ายไง วันๆเนี่ยเอาแต่ถ่ายรูปฉันถามหน่อยเถอะรูปเนี่ยมันกินได้ไหม พี่รีบเอากล้องเอาเลนส์บ้าๆของพี่เนี่ยไปขายทิ้งเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วเอาเงินมาจ่ายค่าห้องสักที เอามานี่
ซีทำไรอ่ะ
เอามาให้ฉัน
ปล่อยซี
เอามา
พี่บอกให้ปล่อย ซีทำไรอ่ะ นี่มันความฝันของพี่นะซี
ใช่ พี่ว่าจะตามหาความฝันของพี่ แล้วฉันล่ะ ความฝันของฉันล่ะ3 ปีเต็มๆที่ฉันทนอยู่กับพี่ที่ห้องแคบๆแบบเนี้ย ไปทำงานฝนตก ฉันยังไม่กล้าเรียกแท็กซี่ กินข้าวฉันยังไม่กล้าซื้อของแพงๆหรือว่ากินเนื้อหมูหรือสั่งเนื้อไก่อะ พี่รู้ไหม ว่าชีวิตฉันตอนเนี้ย มันยิ่งกว่าหมาซะอีก ฉันน่าจะเชื่อแม่ฉันตั้งแต่แรกว่าให้แต่งงานกับผู้ชายมีเงินไม่น่ามาแต่งงานกับคนอย่างพี่เลย
พี่รู้แล้ว พอพี่มันจนใช่ไหม พี่ไม่มีเงินแล้วไงอะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความสุขไม่ใช่ซี
แต่ฉันไม่มีความสุข ความรักเนี่ยมันกินไม่ได้ พี่บอกว่าพี่รักฉันแต่พี่เคยทำอะไรเพื่อฉันบ้าง ฉันรักพี่ฉันยอมลำบากกับพี่ฟ้ากัดตีนกับพี่ได้ แต่ว่าลูกอ่ะ เขาลำบากกับพี่ไม่ได้
ลูกเหรอ ลูกเหรอ ซี เราไปจดทะเบียนกันนะ
ลูกของฉัน จะไม่มีวันรู้ว่าคุณเป็นพ่อของเขา
ซี ซี ครับ อาหารที่สั่งได้แล้วครับ
ค่ะ พี่คิวสบายดีไหมคะ
ก็เรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ
รัสเซีย เป็นไงบ้าง
ฉันสบายดีค่ะ
คือ เป็นไปได้ไหมที่เราสองคน จะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
ได้สิคะ แต่ว่าฉันขอไปเตรียมอาหารให้ลูกกับสามีก่อนนะคะ
ซี ผมชอบคุณอ่ะ คุณเป็นแฟนผมนะ
เจ้านายคะ เราสองคนไม่เหมาะสมกันหรอกค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
หืม ฉันมีอะไรเทียบแกแม่นางซี บังอาจมาอ่อยต้องประธานนะ
เป็นหวัดเหรอ ไม่รู้เหมือนกันอะฉันรู้สึกเจ็บคอแปลกๆไงไม่รู้อะ ก็ไม่ได้มีไข้นี่ น่าจะเป็นเพราะว่า ฉันเปิดพัดลมนอนเมื่อคืนอะ
แล้วบ้านเธอไม่มีแอร์เหรอ
ไม่มีอะ
งั้นก็ต้องเป็นเพราะพัดลมแน่ๆเลยอะ
อืมน่าจะใช่อ่ะ
ป้า ไม่ทำอะไรอะ แอบอู้งานเหรอ
เปล่านะคะพอดีว่าลูกป้าเขาบ่นว่าเจ็บคอบ่อยๆอะค่ะป้าก็เลยทำซุปมาให้เขาอะค่ะ แล้วพอดีป้าเห็นว่าโต๊ะมันสกปรกป้าก็เลยจะทำความสะอาดให้อะค่ะ
ซีเป็นลูกสาวป้าเหรอ
ใช่ค่ะ
ซีที่แท้ฐานะทางบ้านเธอก็ยากจนนี่เองยังจะคิดอ่อยท่านประธานอีกมาดูสิ ว่าฉันจะจัดการกับแกยังไง
สวัสดีครับทุกคน ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ย ทีมของพวกเราเนี่ยทำยอดได้ถึงเป้านะ ทางบริษัทก็เลย จะซื้อแอร์แจกเป็นของขวัญให้กับทุกคนนะครับ เดี๋ยววันหยุดนี้จะให้ช่างไปติดตั้งให้นะครับ
ขอบคุณค่ะเจ้านาย
เจ้านายคะ
ส่วนแอร์ของคุณเนี่ยอยู่บนรถผมนะเพราะรถบริษัทเนี่ยไม่พอใส่ เดี๋ยวผมจะให้ช่างไปติดตั้งให้นะ
ขอบคุณค่ะเจ้านาย
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะที่ให้ช่างมาติดแอร์ให้ ว่าแต่ คุณรู้ได้ไงคะว่าบ้านฉันไม่มีแอร์
เอ่อ
ช่างติดแอร์เสร็จแล้วค่ะ เชิญคุณกลับบ้านได้เลยนะคะ แม่คะ ทำไมแม่ใช้มือเก็บเหรอคะ ที่ออฟฟิศเราก็มีไม้กวาดนะคะ
ช่วงเนี้ย บริษัทเราอะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไม่หายก็พังบริษัทเสียเงินซ่อมไปตั้งเยอะ ถ้าเธอกับแม่เธออะ อยากได้อุปกรณ์ก็ต้องทำเรื่องขอก่อน3 วัน
แค่ใช้ไม้กวาดต้องทำเรื่องขอได้วยเหรอ
ก็ใช่อ่ะสิ กฎเนี้ย ฉันเป็นคนตั้งเอง ไม่พอใจใส่หัวไปซะ
นี่เธอ
อืม ไม่เป็นไรหรอกลูกช่างมันเถอะ
แม่คะ แม่ไปนั่งพักก่อนนะคะเดี๋ยวหนูเก็บเองค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เจ้านายคะ มาได้ยังไงอะคะ อ๋อ พอดีว่าพนักงานทำความสะอาดคนนี้ค่ะ เขาเป็นแม่ของซี เขาทำถังขยะหก ซีเขาก็มีใจที่กตัญญูอะค่ะ งานการตัวเองไม่ยอมทำก็มาช่วยแม่เก็บขยะ
ผมจะให้โอกาสคุณ ในบริษัทเนี่ย มีกล้องวงจรปิด
ไม่เห็นเหรอว่าถังขยะมันหกอะรีบมาทำความสะอาดสิ ทำไมคะ ฉันทำแล้วมันจะทำไมคะ เขาก็เป็นพนักงานทำความสะอาด ถ้าฉันไม่ทิ้งขยะ เขาก็ไม่มีงานทำสิคะ
แค่งานของเขาเนี่ยมันก็เหนื่อยมากพออยู่แล้ว คุณมีความจำเป็นต้องทำแบบนี้ไหม คำว่าให้เกียรติคนอื่นเนี่ย คุณรู้จักไหม ถ้าพื้นฐานแค่นี้คุณยังไม่รู้ บริษัทผมไม่ต้องการคนอย่างคุณ ผมไล่คุณออก
ตอนเนี้ย ฉันก็มีทุกอย่างแล้วนะ ทั้งบ้าน ทั้งรถ แกคิดว่า ผู้ชายเฮงซวยคนนั้น เขาจะเสียดายไหม ที่ทิ้งฉันไป
ผู้ชายคนนั้นน่ะเหรอ ผู้ชายเฮงซวยที่ทิ้งแกไปอะ
เอา นี่จะปิดร้านแล้วเหรอ จะไปขับแก๊ปต่ออีกแล้วล่ะสิ
ใช่ครับ พอดีเดือนนี้มันหน้าฝนนะฮะ ลูกค้าก็ไม่ค่อยมี รายได้มันไม่พอ ก็เลย จะไปหางานเสริมนะครับเพื่อเอาเงินมาจ่ายค่าเช่าครับ
แต่เดือนนี้คุณยังไม่ได้จ่ายค่าเช่าให้ผมเลยนะ นี่ก็เลยมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว เอาแบบนี้ ผมจะให้เวลาคุณอีก1 อาทิตย์ ถ้าคุณยังไม่มีเงินมาจ่ายค่าเช่า คุณก็เก็บข้าวของ แล้วก็ย้ายออกไปได้เลยนะ
ครับ
ต้องการเงินเหรอ ฉันให้ยืม เอาไหม เมื่อก่อนคุณบอกว่าฉันเป็นตัวถ่วงในชีวิตคุณ เนี่ยเหรอ ชีวิตที่ดีของคุณ ก็แค่ร้านคาแคร์กระจอกกระจอก และยังต้องขับไรเดอร์ส่งอาหารอีก
ผมว่า แบบนี้มันก็ดีแล้วนะสำหรับผม
เมื่อก่อนฉันคงหูหนวกตาบอดที่ไปคบคนอย่างคุณน่ะ
พี่ฟู่คะข้าวมาส่งแล้วค่ะ
อืม
รีบกินนะคะ อีกเดี๋ยวอ่ะพี่ต้องไปส่งอาหารต่อไม่ใช่หรอ
อืม
แก ฉันไม่รู้หรอกนะ เมื่อก่อนผู้ชายคนนี้เขาทำอะไรกับแกบ้าง แต่ตอนเนี้ยผู้ชายคนนี้เขากำลังเสียสละเพื่อครอบครัวแล้วก็เพื่อธุรกิจของเขาอยู่นะ ฉันว่าเราอย่าไปรบกวนเขาเลยไป
อืมอร่อยมากมาก
แก
นี่คงเป็นภรรยาของคุณสินะ นั่นน่ะสิ อย่างที่คนเขาว่า อยู่สังคมแบบไหน ก็ได้คนแบบนั้น พอดีเลยเนาะ รถมอไซค์ นั่งได้สองคนพอดีเลย
ไม่ว่าจะรถอะไร มันก็ไม่สำคัญหรอกนะ แต่มันสำคัญที่ว่าเรานั่งแล้วมันสบายใจหรือเปล่า แล้วมันสามารถพาเราไปถึงจุดหมายปลายทางได้ก็พอ บางที การที่ได้นั่งรถราคาแพง แต่จิตใจคนนั่งไม่ดี ไม่ว่าจะนั่งรถอะไรอ่ะ มันก็คงไม่ต่างกัน
เราไม่ได้อยู่ในชนชั้นเดียวกัน ต่อไปถ้าคุณไม่มีธุระอะไร ก็ไม่ต้องมาที่นี่อีก
ซี ฉันว่าแกอย่าไปโกรธเขาเลยนะ ไหนๆเขาก็มีครอบครัวแล้วอะ
ไม่อะ ทำไมฉันต้องยอมด้วย
แก
พี่คะ ในใจพี่อ่ะ พี่ยังรักเขาอยู่ใช่ไหมคะ ในเมื่อพี่รักเขาขนาดนั้นน่ะทำไมพี่ไม่คว้าโอกาสนี้ไว้ล่ะคะ
คว้าโอกาสยังไงล่ะสา พี่ยังไม่พร้อมสักอย่างเลย อย่างที่แม่ซีเคยพูดเอาไว้ ถ้าพี่ไม่มีบ้าน ไม่มีรถ ไม่มีธุรกิจที่มั่นคง พี่ไม่คู่ควรกับเขาหรอก สาดูสิ ว่าตอนนี้ชีวิตเขาดีขนาดไหน เราอ่ะ มันคนละชนชั้นกัน
แล้วพี่จะพยายามทุกวันนี้เพื่ออะไรกันคะ
ไม่รู้สิ แต่พี่อ่ะ จะไม่ยอมให้เธอต้องมาลำบากกับพี่ พี่ไม่อยากเป็นตัวถ่วงในชีวิตเขา
ทำไมคุณถึงโง่แบบเนี้ย